โอ้ย <laughs> ขอบใจหลายๆโดย
<laughs> เลยเอ้าเอ้ย คือเก่าเนาะ
โดย
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลทั้งเบิดนี่ก็เป็นเงินของ พ่อกับแม่คือเก่าเนาะ
โดย
มีแต่ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเลยต่อจากที่แล้ว น้ำ ก็เป็นน้ำตา ใจพี่น้องเลย ว่า เราสิเอาแบบใดพี่น้อง ทาง กับแม่เป็นพ่อบ่ยาวอีกที่ ได้ช่วยเหลือ พิมพ์กะ มีแฮ ขอมีแต่สุขภาพร่างกาย ที่อก มาแล้วถ้า ขอ และก็ต้องขอโทษ พี่น้อง ตกค่ำ พี่น้อง ทาง แม่กะสบายดีแม่
โอ้สบายดี
เมาสีอยู่บ่
เมาสิ ไปเฮ็ดงาน
<laughs>
ไปเฮ็ดงานแล้วเมาสิ
คือสิเมาอยู่นะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ทางไหน ก่อน เพิ่นกำลังพัด แป้นลม พี่น้องเอ้ย ใส่สีเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> สบายดีอีกรอบเว้ย
สบายดี
อันนี้คือข้างในพี่น้องเอ้ยแต่ ตอนนี้ยังอยู่โดนบ่ได้ คือกินมันแบบตึบแฮงพี่น้อง กะ พุ่นละประมาณอีก
ต้อง
3-4 มื้อพุ่นละ 5-6 มื้อบางเทื่อกันเนาะ
โดย ตอนกลางคืนนี่อันเอื้อยก็เปิดนอนเปิดทางนี้จนมืดทางหลังนะ
บ่ไหวแล้วเอ้ยแบบนี้นะ
บ่ไหวทางนี้นะเปิด
มีสิทธิ์ล่มเลยนะเป็นสารวินได้เลย
ทางนี้ปิดทางหน้าปิดพอแบบพอให้คนกายไปกายมาเดี๋ยวจังบ่เห็นว่าเราเปิดประตูนอนนะ
เนาะก็ย่านด้วยกันได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอ้าเอ้ยคือเฮาว่าคุยกันไว้อะนะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาย่านฝนตกฝนดินมันเฮาเดินทางเมื่อเนาะเฮาย่านฝนตกก็มีแต่ ให้ทางเอ้ยพาไปเบิ่งตากะโลเอ้ย
โดย โดย
ว่า อยู่ไส สีหยังเนาะไปเบิ่งในราคาอีกพี่น้องว่า
โดย
เป็นอะไรกะไปเบิ่งตัวจริงนำกันพี่น้องไปเอื้อย <laughs> ไปก่อนเด้อแม่เด้อบางทีอาจสิบ่ได้กลับมาได้อาจสิได้ ไปเลย อาจสิได้ให้ เราจ่ายเงินจ่ายหยังแล้วก็ให้ทางร้านเพิ่นมาส่งเนาะโดยแม่โดยสบายดีแม่เรียบร้อยเฮือนงามแต่เหม็นคิวเนาะ <laughs> เอาของใหม่เนาะก็ต้องคิวธรรมดาเนี่ย
โดยธรรมดาพอใจ
เดี๋ยวพอใจ
ทีก็พอใจ
คิวพีก็พอใจพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคเป็นคำเล่ากันละ น้ำบ่ยาวไปใส่ละบัดนี่ มาพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องก็ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบ่ใกล้บ่ไกลพี่น้อง พอไปพอมาเนาะ มาลุ้นกันในราคาแล้วก็มาลุ้นว่าสีหยังพี่น้องเอ้ย เอ้ยเราสิเอาสีหยังก็แล้วแต่เราเนาะเงินเรา <laughs> อ่ะใช่ไหม โดยเอ้ย
โดยสบายดี
เอ้าสบายดีอีกแล้ว
<laughs>
ได้ไรเอ้ยตัวไหน
เออตัวนี้
เอ้า เด้งตัวนี้เลยบ่
โดย
โอ้มักได้สีนี่มักบอกเลย มีความสีสันได้เลย
คือแบบว่าเวลาเราแนมเบิ่งคักๆก็แบบมันอยากคือเม็ดมีเพชรระยะยะลิบยะยับแถวนี้เนาะ
ระยิบระยับ
ยิบๆยับๆแถวนี้โดยแล้วมันก็เป็นกะโหล
<laughs> เฮาเบิ่งก่อนอ๋อแล้วมันก็สิบ่มื่นนำเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นหยาบๆอืม
ฝืดๆแล้วก็ดอกไม้ก็แบบ คล้ายๆแบบเป็น ศิลปะเนาะแบบ
โดย
ลายแบบนี้นะโดย
อันเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะ ตัวนี้มีกระลงกระเบื้องก็มีพี่น้องเอ้ย พอดีเลยมี <laughs> พอดีแผ่นมันก็มีบ่ แผ่นไม้สลา
เพิ่นน่าสิอยู่ทางนั้นไม้เสละ
อ๋อ
เดี๋ยวถาม
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าเรื่องไม้สลาน่ะแม่เราผากมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ยาวยังบ่ได้ซื้อ
ละ มีไม้แผ่นเสลานำบ่ในร้าน
เป็นจั่งใดก็เลยมาร้านแล้วก็สิซื้อไปไว้เลยเนาะบัดนี้
อันอยู่ทางใดล่ะ เออโดยเพิ่นว่าอยู่ทางหน้า ทางหน้าอยู่ไส
อะไรเอ่ย
จักเพิ่นชี้มาทางหน้าเบิ่งถามอ้ายเพิ่น
อ๋อเดี๋ยวถามเพิ่นก็ได้
อ้าย อ้ายขอถามแหน่แป้นปั่นลมเด้อยู่ทางใดปั่นลม อยู่ทางนี้บ่ เพิ่นคุมไว้ในนี้บ่ เออ เพิ่นย้านแดดมันถูก
โดย
อ๋อนี่เด้
ครับ อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมี เอ้ยคือว่ามีแบบหนาแบบบางเด้แบบหนา
แม่น แต่
เอ้ยซื้อไปน่ะแบบบางบ่
โดย
อืม
นี่วะ สีนี่ยังมีอยู่บ่สีนี้
นี้มันเป็นไม้ ฝา
ไม้ฝาเซล่า หรือว่าเอื้อยซื้อผิดบ่เอื้อยเอาอันนี้แล้วไปตีปานลมนะ มันตีได้บ่ฮึ
มันก็ได้เบิดนั่นแหละเนาะ <laughs> แต่มันหนัก
แต่ว่าตัวนี้
ได้อะได้อยู่
แต่ตัวนี้
แต่ความมาตรฐานนี่มันสิบ่คือกันล่ะวะ
ตัวนี้แผ่นเท่าใดตัวหนา ใช่คือบ่เห็นลายอันนั้นเนาะ
เออ เอา แบบใด
แบบนี้เด้ยังมีบ่สีมันนี่ตัวนี้น่ะ ยังมีบ่มีเครื่องอยู่บ่
โอ้
บ่มีบ่ล่ะ
มีแต่
มีแต่สีอื่น
นี้ก็ นี่แหละ สองสีนี้
คือทางร้านนี่เพิ่นเน้นโตแบบหนาแต่โตเราเอาไปติดแล้วนี่มันบางแบบนี้ แต่ว่าสีที่เราติดแล้วน่ะบ่มี
อืมอันนี้บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ก็ได้คือกัน เอา สี่แผ่นอันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะรู้บ่
จัก
ไปถามร้านเพิ่นก็ได้เอื้อย <laughs> โดยเพราะว่าเพิ่นพนักงานเนาะพี่น้องเพิ่น
เด้
ส่งของ
ปานลม
แม่นจ้ะ
แผ่นเท่าใดล่ะ
ฟ้าลมสีแดงสามแผ่นหนึ่ง340 บาท
เออ
สีเหลืองหั่นสีอันน้ำผึ้งนั้นแผ่นหนึ่ง300
อืม
บาทหน้าฟ้า
อ๋อ
แสดงว่าถูกกว่าร้านนั้นร้านที่เราไปซื้อ
ซั้นเอาสี่แผ่น
เอาสี่แผ่น
โดยแล้วก็เราอยากเบิ่งอันตากะโล ตัวนี้
ได้ไว้จะแกน
24
สักสี่แผ่นเนาะ
แก๊สหนึ่งเท่าไหร่นะ
170 บาท
170 บาท ส่งอยู่แม่นบ่
ส่ง มื้อนี้เราได้ไปส่งเครื่องหั้นนะ
ฮะ
เป็นมื้ออื่นแหละ
เป็นมื้ออื่น
อืมก็ได้คือกัน บ่เป็นหยังดอก ส่งมื้ออื่นแม่นบ่
แม่นเพราะว่ามื้ออื่นส่งใส่อะ
ส่ง
บ่ใกล้บ่ไกลใกล้ๆหนึ่ง
ทางหนองผือนี่แหละ
น้องทางไปหนองผือเนาะ
โดยแถวสังเวียนตีไก่
โดย
เดี๋ยว เอาเบอร์โทรแล้วเดี๋ยวเจ้าสิโทรบอกเพิ่น
บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นว่ามื้อนี้น่ะเพิ่นติดภารกิจเนาะ ก็แม่น
เพิ่นไปส่งเครื่อง
โดย เพิ่นมันเพิ่นไล่เป็นเงินบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราบัดเอาเงินกีบมาซื้อมันก็
ค่อนข้างสูงเนาะ
ค่อนข้างสูงเป็น
เรตที่เพิ่นไล่เป็นเงินกีบสิสูงหั้นใดบัดนี้
เรตเพิ่นก็สิไล่ตามเรต แม่น
บัดไล่แบบว่าเงินขึ้นเงินลงเนาะ
โดย
ส่วนหลายก็เพิ่นสิได้แต่ตอนเงินขึ้นเท่านั้นแหละ <chuckles> เงินลงนี่ย้านเพิ่นบ่เว้า <laughs>
<chuckles> แม่นๆ อาพี่น้องเอ้ย
จะมีหลายแบบหลายน่ะอยู่
มีหลายแบบหลายอย่างเนาะ
โดย ตัวนี้ก็
ในส่วนตัวเราบัด
โดย
สีนี้เรา
โดย <chuckles>
สีขาว <chuckles> หากมักของเลาก็แล้วแต่เลาเนาะ เนาะแบบความมักของไผของแบบไผแบบมัน
ตัว
บ่ว่ากัน
ตัวนี้ก็แบบสูงๆ
สาวรบกวนเฮ็ดบิลให้ข้อยแหน่เด้อ
เอา
มีแผ่นไม้โซลาร์เซลล์4แผ่น แล้วก็
อันแผ่นปั้นลมมันหวะเอาสีหยัง
แม่น เอาสีหยังเอ่ย
มีสีหยังแหน่ก็ลืม
มีสีแดงซ้ำ กับสีแดง
เอาสีแดงซะ
แล้ว
จะซ้ำกันบ่38แผ่น
แล้วก็
ยาแนว3 ถุง
ยาแนว
เอา จักถุง
เอา3 ถุง
เอาจัก 3ก่อนถ้าบ่พอสิซื้อใหม่เนาะ
สีหยัง
สีหยังเอ่ย
สีขาว
เบิ่งก่อน
สีกะโหลตัวนี้สีหยัง
เอามีแต่สีเทา
ใส่สีขาวก็ได้มันจะได้ตัดกับขาวเลยมันจะงามคือกันเด้
ตาม
มันมีแต่ขาวกับแดงน่ะอย่างแนวแม่นบ่
มีหลายสีอยู่มีสีขาวมีสีเทาสีครีมมีสีฟ้า
บ่ เขาใส่สีหยัง <chuckles>
บ่สีขาวกับสีเทาก็ได้
เอาว่าขาวเรา <chuckles> ขาวมาก่อนนะสิถูกสิแพงก็ขาวก่อน <chuckles>
ราคาส่ำกันหมดเลย
อ๋อโดย
แล้วก็กะโหลตัวนี้ แพง
โดย24แก๊สเนาะ
เอาสีเจ็ด
แม่น24แก๊สแก๊สหนึ่งมีจักแผ่นเนาะ
มีหกแผ่น
6แผ่นอ๋ออะโอเคแล้วเนาะรู้เรื่องพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้24
รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวมีแต่รอท่า เพิ่นจดบิลมาให้ เพราะว่า เพิ่นต้องไล่ตามเรตเงินพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วเรตเงินนี่สิบ่ส่ำกันอีกเดะ
อืม
<chuckles> แต่ละร้านนี่ บางทีทางนี้ก็สิไล่ต่ำกว่าทางนี้ไล่สูงกว่าจั่งซี้นะพี่น้อง
ขนาดว่าอันราคาเครื่องก็ยังบ่ส่ำกันที่ว่า
แม่นราคาเครื่องก็บ่ส่ำกัน
เอื้อยจั่งเลาะเบิ่งหลายๆร้าน
อืม
แสดงว่าร้านน่ะถูกแพงกว่าหน่อยหนึ่งที่ว่าไม้ปัดลมที่ว่าเราไปซื้อกันน่ะแพงกว่า 10บาท
อันมันแสนอันนั้นมันร้อย
20 350 บัดนี้ค่าสำรองมาส่งอีก50,000
350เนาะแพงกว่า10 บาท อืมมื้อนั้นน่ะบ่
โดย
เอ้าว่าเพิ่นเอามานำรถบ่แม่นบ่
อันนั้นอันบัดแล้วเอาไปส่งคืนหั้นเด้แต่ว่าอันบานประตูที่ว่าอันนั้นค่ะ
อ๋อ
โดย
อ๋อๆๆๆๆ
บานประตูที่บ่มี มีแต่วงกบแต่บ่มีบานเด้
อ๋อ
โดย
โดยโดย
ตัวนี้แหละที่ว่าเอื้อยมาถามเบิ่งสีที่ว่าราคา2,700น่ะเด้แต่ว่าอัน สีเพิ่นสิเซ็ตได้เด้ แต่ว่า
โดย
ก็อิงตาม สินค้าเนาะสินค้าก็ตามเกรดตามนะ
โดย แล้วก็ โดยในดิน ที่เราให้สั่งบ่ทันมาแม่นบ่
อันเพิ่นว่าเพิ่นไปขุดอีก2-3มื้อ
ที่ว่าให้ถมสร้าง เพราะเพิ่นบ่ทันได้มีหม้องขุด
โดยเพิ่นยังบ่ได้มีบ่อนขุดดิน
อืม ยังบ่ทันมีดินเนาะว่าง่ายๆก็
โดย และเพิ่นแจ้งว่าอีก2มื้อจั่งได้ดิน
โดยโดย อ๋อโดยโดย
และเอื้อยก็บอกเพิ่นว่าให้มาส่ง โดยถ้าได้ดินนะโดย
โดย พี่น้องเอ้ย งามงาม อ่ะเดี๋ยวบ่าวยาว ถ่ายรูปก่อน มีแต่รอให้ทาง เจ้าของร้านเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นส่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ก็ บ่เป็นหยัง เพราะว่าบางเทื่อบางที มื้ออื่นนี่เนาะ บ่าวยาวอาจสิ บ่ได้เข้ามาก็มีแต่ถ้าว่าช่างเพิ่นสิมาน่ะก็แม่นลุยเลยเด้อ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมาแล้วก็ลุยให้อยากลุยมื้ออื่นก็ลุยเลยเพราะว่า
โดย
ทรายเราก็ยังเหลืออยู่บ่ทันเบิดดอก
โดย
ให้เพิ่นเฮ็ด บุกก่อนเด้อ
โดย
ถ้าว่าทรายมันบ่พอบ่หยังน่ะเราก็สั่ง
โดย
เราจั่งสิเข้ามาเนาะ
โดยแต่ในเงื่อนไขกะโลนี่คือแบบตัว24แก๊สน่ะเอื้อยให้สร้างอีกคนหนึ่งน่ะเพิ่นไล่แล้วบัดนี้เราผัดบ่ได้จ้างเพิ่นนะ บ่
อืมๆบัดนี้เราสิ
เราบ่ได้จ้างเพิ่นแล้วบัดนี้เรา
เดี๋ยวเราสิลองถามน้องร้านเพิ่นก่อนถ้าว่า
โดย
มันเหลือเนาะ
โดย
เราสามารถคืนเพิ่นได้บ่ถ้าของเพิ่นบ่ทันได้เสียหาย
โดย โดย
ถามทางร้านเพิ่นเพื่อกระจ่างใสเนาะ
โดยถ้าว่ามันบ่พอ
เราก็มาเอาใหม่
<laughs>
<laughs> ก็มันใครอยู่เนาะเหลือก็แม่นเอามาบ่พอก็แม่นต้องซื้อเติม
โดย โดย
มันสิประมาณนั้น
โดย
พี่น้องเอ้ย
ว่าได้
แยกปิ้งไก่
สังเวียนตีไก่
อันขอโทษด้วยสาว ในกรณีที่เราซื้อกระเบื้องไปแล้วเนาะ ซื้อไปสมมุติว่ามันเหลือเนาะเราสามารถส่งคืนได้บ่
บ่ไกลสะ
บ่กาย3มื้อ
อืม
แม่นแล้วก็ไปขายสาม
โดยถ้าว่าบ่พอก็จั่งมาซื้อตื่ม
แม่น
ถ้าบ่พอดำ4-5แก๊สนี่ก็คือบ่ได้ไปส่งให้เนาะ
แม่นเพราะว่ามันบ่พอพวกเราเก็บไว้บ่ได้เลยเพราะว่าเรามีทางไว้บ่เราก็ไป
จั่งว่ากันเนาะตัวน่ะ พี่น้องเอ้ยหากเขา มันก็ สิอยู่ราวๆนั้นแหละเพิ่นว่าบ่ให้เกิน3มื้อ อันนี้ไล่กันมาแล้วบ่
เพิ่นไล่เป็นเงินกีบเอ๊ยเพิ่นไล่เป็นเงินบาท
ไล่เป็นเงินบาท
อันเงินกีบอยู่ทาง
บัด บัด
ในไส
เงินตัวนี้เป็นเงินบาทตัวนี้เป็นเงินกีบ3,000,058
อืม เจ้าไล่เรตเงินอัน1,000 บาทต่อเท่าใดนี่
ว่า
ตัวนี้
5,200
530,000
อ๋อ
1,000 บาท
อันนี้ถ้าบาทนี่อยู่ไสนะอันนี้บ่
553,000
อืม
อันนี้บ่
53
อันถ้าเป็นเงินบาทนี่คือตัวนี้แม่นบ่
แม่นเป็นเงินบาท 5,530 บาท
5,500
เอา
ถ้าเป็นเงินกีบคือตัวนี้3,000,000
3,058,000
3,058,000
โอ้โอเค อ่า มีแต่เราเอาเงินให้เอื้อยเนาะ
โดย
แล้วมื้ออื่นแม่นบ่สิไปส่งหรือว่ามื้อนี้
มื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้บ่ทันส่ง
มื้ออื่น
โอเคซั้นก็มีแต่มื้ออื่น
โดย โดย
เอื้อยสิแล่นมานี่หรือว่าสิโทรก็แล้วแต่เจ้าเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดยเอื้อยสิมาเช็กของให้เรียบร้อยก่อนแล้วจั่งให้เพิ่นเอาขึ้นรถ
<laughs> โดย มีแต่เอื้อยมาเช็กของแล้วขึ้นรถไปเลยเนาะมื้ออื่นได้คือกันเนาะ
โดย
มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ยาว เพื่อบ่รบกวนพนักงานเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะเราไปอยู่ข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าจบจากภารกิจเราแล้วบัดนี้
โดย เหล็กก็หลายเนาะ เพิ่นขายเหล็ก
โดย3,058,000พี่น้องเอ้ย มาเอ้ยเอาหม้องนี้แหละ
โดย
บ่ต้องอายไผหรอกเรา ยืนก็ได้อ่ะ
อืม
เอื้อยจับบิลก่อนเด้อ
อืม
หนึ่งสอง สาม ปึ๊บอ่ะเอ้ย อันนี้คือเพิ่นไล่แล้วบ่ตัว แผ่นโซล่า
เพิ่นไล่เพิ่น ไล่แล้วเด้มาไม้ปานลม สีมะกอก
โอเค
ไล่แล้ว
มืดเด้อ <laughs> มาทางพี่
ยาแนว
ไล่ครบเสร็จเนาะแต่ว่า งบตัวไม้โซล่าแผ่นโซลาร์เซลล์น่ะแม่เราให้มาแล้วล่ะ เนาะ
โดย
ที่จริงก็ ตากะโลน่ะ2 ล้านปลายเนาะ
โดย
58ไปก่อน55เอาไปเลย59แถม1,000
โอ้ย <laughs> ขอบใจหลายๆโดย
<laughs> เลยเอ้าเอ้ย คือเก่าเนาะ
โดย
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลทั้งเบิดนี่ก็เป็นเงินของ พ่อกับแม่คือเก่าเนาะ
โดย
มีแต่ ฝากความคิดถึงฝากความคิดฮอดฝากความขอบใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นแน่นะเอ้ยอะสุดท้ายนี่ก็บ่อื่นเจ้าจะแจงเอาเนาะ
โดย โดย อันลูกพิมพ์ก็ขอขอบอกขอบใจ แม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์ที่ให้ความช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเรื่องปรับปรุงเรือนชานข้าวอันซื้ออยู่ซื้อกิน ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะก็ลูกก็ขอขอบอกขอบใจ นำพ่อแม่ที่ให้ความช่วยเหลือมาขอให้พ่อกับแม่ก็พบแต่ความสุขความเจริญพบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ชีวิตก็
โดย
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขทางกายแล้วก็สุขทางใจ ตลอดไป
โดยสาธุเนาะเอ้ย
ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าอีกโดยสาธุ
โดยสาธุมีแต่ มื้อนี้เพิ่นส่งยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เป็นมื้ออื่นเนาะเอ้ยเข้ามาเช็กของแล้วก็ให้เพิ่นไปส่งเลยเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
บางทีมื้ออื่นเราอาจสิบ่ได้เข้ามาเนาะ
โดย
ก็มีแต่รอ เพิ่นลงมือตากะโลแล้วเราสิเข้ามาเบิ่งงาน
โดย
ว่าเป็นแนวใดแนวใดแล้วก็ ดำเนินเรื่องต่อไปอีกบัดนี้เนาะ
โดย
จั่งใดก็เราสิขอตัวกลับแล้วเราสิบ่ได้เข้าไปเรือนบัดนี้เนาะ
โดย
ก็บ่ได้กลับดอกยังสิไปต่ออยู่พี่น้องเอ้ย
เอื้อยก็ขอขอบอกขอบใจนำบ่าวยาวนำเนาะ
โดย
บ่ว่าฝนตกหรือว่าแดดออกบ่าวยาวก็มาช่วยติดตามมาช่วยเหลือซื้อเครื่องซื้อของทั้งซื้อของกินของอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะก็ขอให้บ่าวยาวก็พบแต่ความสุขความเจริญประสบผลชีวิตในด้าน
โดย
อันเวียกงานหน้าที่แล้วก็ เรื่องของครอบครัวเนาะก็
โดย
แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าสุขภาพแข็งแรง
สาธุเอ้ยขอให้สมพรปากเนาะ
แล้วก็สุขทางกายสุขทางใจเนาะ
โดย
โดยสาธุ
เอ้ยคือกันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคือกันเนาะบัดนี้เอ้าจั่งใดก็เราสิขอจบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเอ้ยบัดนี้ก็
โดย
สบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะจั่งมื้อหน้าจั่งเจอกันใหม่เอ้ยโดยสบายดีเอ้ย
โดย โดยสบายดี
ไปพี่น้องเอ้ย ก็สำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะแต่เพิ่นส่งในมื้อนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังพี่น้องก็ ไว้รอบหน้ารอบในเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ที่ขาดไปบ่ได้ก็เป็นพ่อฮักแม่ฮักของบ่ยาวเนาะที่ ไว้วางใจให้บ่ยาว ดำเนินการเรื่องเรือนเรื่องชานของเอื้อยเรา จนสิสำเร็จขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อกับแม่ให้มาเท่าใดกลับไปหาพ่อกับแม่10เท่า100เท่า1,000เท่าเด้อสา ธุสำหรับมื้อนี้ถ้าลูกทำคลิปได้บ่ดีพ่อลูกต้องกราบขอโทษ และขออภัยพ่อกับแม่หลายๆสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง FC กันเบิดทุกผู้ทุกคนที่ยังเข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาว ให้กำลังใจบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ ไว้พบไปพ้อกับบ่าวยาวในคลิปหน้ามื้อนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง